อ้อ แล้วก็ผมน่ะทำนิยายด้วยนะ ไปดูด้วยล่ะ นิยายนี้น่ะ ใครที่ไม่ชอบดูนิยายก็ไม่ต้องดูนะ โอเค แล้วก็นิยายทำไปกี่เรื่องก็ดังนี้ครับ
ส่วนอันนี้ใครอยากรู้ว่าแต่งนิยายในแอปอะไร หรือช่องทางไหนเพื่อที่จะไปโหลดก็ดังนี้ครับ แปะเหมือนเดิมนะ
โอเค เรื่องที่จะมีให้พูดก็มีแค่นี้ครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบายนะทุกคน ฝันดีนะครับ บ๊ายบาย